สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายยมจะมาทำซุปหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ ซุปหน่อไม้แซ่บๆกินกันในวันหยุดเนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้เผานะคะเพื่อนๆ ออกเดี๋ยวจะ ทำการเคี่ยนนะคะเพื่อนๆ เคี่ยนก็คือเอาเข็มเนี่ยค่ะ นี่เข็มหมุดนะคะ ยายใช้เข็มหมุด หาขูดอย่างนี้ให้เป็นเส้นๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นเส้นละ เพื่อนเห็นไหมคะเนี่ยเป็นเส้นๆละ ยายจะทำเส้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ทำฝอยมาก ซุปออกมามันจะได้ดูน่ากินไม่พันกันเป็นก้อนมากเนาะเพื่อนเนาะโอเคเดี๋ยวได้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยว ค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆยายทำเสร็จแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำใบยะนางของเราค่ะเพื่อนๆคั้นเสร็จละ ใบยะนางสดจาก ต้นในบ้านยายนี่เองละค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็น หน่อไม้ที่เรา เคี่ยนไว้ ตอนนี้ยายก็จะเอาลงไปต้มใส่กับน้ำใบยะนางเพื่อนๆ ต้มใส่น้ำใบยะนางนี่เลยแล้วมันก็ จะจืดนะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเขาเผามานี่มันยังไม่จืดเนี่ยมันจะเป็นสี อยู่เหลืองๆอยู่ มันก็จะขม พอต้มเข้าไปกับอันนี้มันก็ จะสุกพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็จะเปิดไฟต้มไว้ ให้น้ำใบยะนางเขาสุกเดี๋ยวเราก็จะมาทำการซุปกันค่ะเพื่อนๆ พริกคั่วเพื่อนๆยายคั่วพริกละยายจะตำพริกป่นใส่ ซุปหน่อไม้ของเราเนาะพริกยายค่ะเพื่อนๆหอม กว่าที่เราไปซื้อเขาเนาะเพราะว่าเวลาเราไปซื้อเขาเนี่ย ไม่รู้พริกเก่ารู้พริกใหม่ตำเองหอม ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ แหลกแล้วค่ะเพื่อนๆ แหลกแค่นี้ก็พอ อันนี้เป็นข้าวคั่วค่ะเพื่อนๆ ข้าวคั่วยายก็คั่วแล้วก็ตำเองนะคะเนี่ย คั่วเองตำเอง กินเองอร่อยเองค่ะ แหลกแล้วค่ะเพื่อนๆข้าวคั่วเราหอมจ้ะ อันนี้เป็นผักชีต้นหอม ของเรานะคะเพื่อนๆที่ยายจะใส่ใน ซุปหน่อไม้ของเราแล้วก็มีผักชีใบเลื่อยมีต้นหอมผักชี อันนี้ หน่อไม้น้ำยะนางของ ยายค่ะเพื่อนๆเนี่ยต้มสุกแล้วค่ะ ยายต้มใส่น้ำยะนางแล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่ ตะไคร้นี่ก็พร้อมที่จะทำการ ซุปแล้วค่ะเพื่อนๆเครื่องของเราก็จะมีตามนี้ค่ะ ต้นหอมผักชีผักชีใบเลื่อยที่ยายหั่น ข้าวคั่วค่ะเพื่อนๆข้าวคั่วหอมๆคั่วแล้วก็ตำเองกับมือ พริกป่น น้ำปลาร้า นะคะ เท่านี้เครื่องปรุงของยาย ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่ ผงชูรสค่ะนี่เป็นผงชูรส ใครไม่กินก็ไม่ใส่ก็ได้ ใครชอบมากก็ใส่มากใครชอบน้อยก็ใส่น้อย <laughs> ใส่ เยอะก็อร่อยเยอะใส่น้อยก็อร่อยน้อยเครื่องปรุงก็ตามนี้เดี๋ยวยายจะมา ปรุงให้ดูนะคะ ปกติแล้วซุปหน่อไม้เนี่ยเพื่อนๆเขาจะใส่ หนังหมูหรือว่าใส่ หัวหอยก็ได้นะเพื่อนๆเนาะหอยขม หอย เชอรี่ก็ได้แต่ยาย ไม่ใส่ค่ะเพื่อนๆยาย ซุปแบบ พื้นๆเลยค่ะซุปแบบพื้นๆสุขภาพเลยเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น ใส่พวกสมุนไพรอย่างเดียวก็พอละแล้วก็ปรุงให้อร่อยนี่ ใส่เครื่องปรุงลงไปก็จะมี พริกป่นค่ะ ยายจะไม่ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่า ยายไม่ถนัดเรื่องความเผ็ดเนาะ แค่นี้ก็พอแล้ว ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะเพื่อนๆ ยายใส่แค่นี้นะคะนิดเดียว ใส่น้ำปลา นิดนึงค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนต้มเนี่ยยายใส่เกลือเข้าไปแล้ว ใส่ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วหอมๆของเรา ต้นหอมผักชีค่ะเพื่อนๆ ยายลืมค่ะเพื่อนๆเนี่ยต้องใส่มะนาวด้วยค่ะน้ำมะนาวหอมๆ <laughs> แก่แล้วค่ะขี้หลงขี้ลืมนึกขึ้นได้มันต้องมีความเปรี้ยวอ๋อใส่มะนาวด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใส่มะนาวลงไป เพื่อนๆกินข้าวคั่วกับกินมะนาวมาละ ใส่ซีกเดียวก่อนนะเพื่อนๆนะแล้วเราจะชิมก่อนว่ามันจะ รสชาติเป็นยังไงเราค่อยเติมมา หอมค่ะหอมเพื่อนๆดูเดี๋ยวยายให้ดูนะคะ เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยหอมจังเลยเสร็จแล้วค่ะปกติก็ใส่หัวหอยก็จะเยี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆแต่ยายไม่มีหาไม่ได้ยายก็ซุป แบบนี้แหละเนาะซุปใส่สมุนไพร ของเรายั่วๆหอมค่ะเพื่อนๆหอมมากเลยหอมฉุยเลยมา มากินกับยายกันนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเมนูซุปหน่อไม้ของยายสำหรับวันนี้ยายยมพาชมพาเพลินขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ยายบ้างนะคะนี่สวัสดีค่ะ